มี มีคน <laughs> มีคนถามมานะคะว่า ตอนที่พี่ตี๋เจอแฟนฝรั่ง พี่ตี๋คิดยังไง ตัดสินใจยังไง คิดอะไรอยู่แล้ว ยังไงนะคะมันมันก็จะมีความ แปลกใหม่เข้ามานะคะ เท้าความนิดนึงก็คือ ตอนที่พี่ตี๋ทำงานในโรงแรมนะคะถ้าเกิดว่าใคร เพิ่งเข้ามาดูนะคะพี่ตี๋ก็ได้ทำคลิปแนะนำตัวไปนิดนึงนะคะ ดียังไงก็จะให้ลิงก์ไว้กันละกันเนาะ เป็น ก่อนหน้านี้พี่ตี๋ทำคลิปแนะนำตัวนะคะว่าพี่ตี๋เป็นใครมาจากไหน จนมาถึงคลิปเอ่อจะมาถึง เรื่องราวตอนที่พี่ตี๋ก็ได้เจอแฟนฝรั่งนะคะตอนที่พี่ตี๋ทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ เป็น reception ในโรงแรมพิเศษสำหรับชาวเราโดยเฉพาะนะคะ ตอนที่เจอแฟน ครั้งแรกไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการพักที่โรงแรม แล้วพี่ตี๋ก็ไป ลาพักร้อนนะคะ ประมาณ สองสาม วันจำไม่ได้ละ <laughs> เมื่อกลับมาทำงานใหม่ กลับมามาเริ่มงานนะคะหลังจากที่พักร้อนผู้จัดการก็บอกว่ามีฝรั่ง คนหนึ่งนะคะสนใจอยากติดต่ออยากรู้จักเขาก็ให้อีเมลมา ตอนนั้นก็สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษนะคะ เหมือนกับ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ก็ไม่รู้อ่ะมัน เวลาเราพูดกับเขียนนะมันก็แตกต่างกัน แต่ก็ พอจะ สื่อสารกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้ว เขาก็ คือตอนนั้น แฟนฝรั่งพี่ตี๋เนี่ยเขาก็ทำงานเออ เขาก็ มีรีสอร์ทนะคะคือเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนี่แหละค่ะอยู่ที่เกาะช้างตอนนั้นพี่ตี๋ก็ไม่รู้นะคะว่า เขามีโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทหรือโรงแรมยังไงก็ไม่รู้นะคะ คือผู้จัดการเขาบอกว่าเออเนี่ยพี่ตี๋มีฝรั่งสนใจอ่ะเขามีรีสอร์ทอยู่ที่เกาะช้างนะอะไรเงี้ยคือพี่ตี๋ก็ อ๋อคือคือไม่ได้แบบว้าวอะไรเงี้ยมีมีฝรั่งมามาสนใจอะไรเงี้ยเพราะว่า อืม คือฝรั่งไม่ใช่สเปคพี่ตี๋อ่ะ <laughs> สเปคพี่ตี๋คือ ความจริงอ่ะคือชอบคนไทยนะคะชอบเอเชียญี่ปุ่นจีนอะไรเงี้ยคือชอบสายเอเชียไม่ใช่สายฝอนะคะทีนี้พอ คุณแฟนเข้ามาสนใจก็ เฉยๆอ่ะแถมสูงวัยด้วยเนาะ <laughs> ค่ะ ตรงๆนะคะ เมื่อเขาติดต่อมาคือคือตอนที่พี่ตี๋กลับมาเริ่มทำงานหลังจากพักร้อนอ่ะเขาก็กลับไปที่เกาะช้างนะคะแล้วเขาก็ คือพี่ตี๋ก็ส่งอีเมลไปบอกว่าเออฉันได้ข่าวจากผู้จัดการแล้วนะเออเนี่ยก็คุยคุยคุยกันนะคะทีนี้หลังจากนั้นน่ะไม่กี่วันน่ะเขาก็กลับมาใหม่นะคะกลับมาที่เชียงใหม่กลับมาพักที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็พัก ยาวนะครับมันหนึ่งอาทิตย์เลยอะ แล้ว ก็ได้พูดคุยรู้จักกันนะคะ คือข้อดีก็คือว่า พี่ตี๋ได้เจอแฟนตัวเป็นๆน่ะ ได้เห็นได้พูดคุยกันได้เห็นอากัปกิริยาได้เห็นแววตา มันไม่เหมือนกับการที่เราติดต่อ พูดคุยกันทางอินเทอร์เน็ตหรือทางออนไลน์อ่ะเพราะว่า สมมุติว่าเรา เราอยากจะมีแฟนฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วเราคุยกันทางออนไลน์อ่ะเราไม่แน่ใจเลยว่าเขาเป็นใครตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย ของพี่ตี๋อ่ะ ขนาดตอนที่ ได้คุยกันทางอีเมลอ่ะพี่ตี๋ก็ไปแอบ ค้นหาใน Google อ่ะพิมพ์ชื่อเขาอ่ะเพราะว่าลูกค้า เอ่อคือ คุณแฟนของพี่ตี๋เนี่ยเขามาพักเขาก็ต้องมีพาสปอร์ต อ่าเขามีตัวตนอ่ะเขามีพาสปอร์ตเขามีชื่อมีที่อยู่มี เราเห็น มีหลักฐานความเป็นตัวของตัวเขาอ่ะเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็เลยทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยากแต่พี่ตี๋ก็ไปค้นใน Google นะคะพิมพ์ชื่อนามสกุลเขาอะไรเงี้ย มันไม่มีอ่ะ <laughs> เพราะว่าเขาเขาสูงวัยนะเขาเกษียณแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ คนสูงอายุส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ก็เลยไม่มีใน Google นะคะแต่ <coughs> สิ่งที่พี่ตี๋ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> สิ่งที่พี่ตี๋เห็น ความเป็นตัวของเขาก็คือเออเขามีพาสปอร์ตนะเขามี เวลาเราคุยกับเขาอ่ะเราเรารู้อ่ะว่า เขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อติดต่อกันได้สักพักหนึ่งนะคะ เขาก็ชวนไปอยู่ด้วย <laughs> เขาก็ชวนไปอยู่ด้วยเลยนะคะตอนแรกอ่ะเขา บอกว่าไปเที่ยวเกาะช้างไหมอะไรเงี้ย พี่ตี๋ก็ว่าไปเที่ยวเหรอมันลายากนะเพราะว่าทำงานอะขนาดลาแค่ ลาป่วยหรือลาอะไรเงี้ยมัน มันไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆอยากจะลาก็ลาอะไรเงี้ย แต่ไม่พอเราก็ต้องเกรงใจเพื่อนร่วมงานด้วยเงี้ยเพราะว่าเวลาเราลา เราลาครั้งหนึ่งเพื่อนก็ นึกออกไหมคะ ก็เลย บอกว่ามันยากอะที่จะ เขาบอกว่าไปเที่ยวเกาะช้าง ไปไหมไปสักหนึ่งเดือน <laughs> ไปสักหนึ่งเดือนนะคะ อืมค่ะ ไม่ต้องลาแล้วนะคะลาออกไปเลยค่ะ เมื่อเป็นแบบนี้นะคะพี่ตี๋ก็ไปปรึกษากับผู้จัดการนะคะคือ คือถ้าใครฟังคลิปแรกอะที่แนะนำตัวนะคะผู้จัดการเขาก็ให้การสนับสนุนดีมากเลยนะคะ คุณผู้จัดการเขาก็บอกว่า คือคือพี่ตี๋ก็บอกว่าเออเนี่ย คุณ คุณฝรั่งคนเนี้ยเขา ชวนไปเที่ยวที่เกาะช้างหนึ่งเดือน <laughs> นะอุ๊ยขอโทษค่ะเสียงสูงไปนิดนึงนะคะ ผู้จัดการก็บอกว่า ลาเลยพี่ตี๋ไม่เป็นไรนะคะพี่ตี๋ก็เกรงใจเนาะคือแบบ ใจเขาใจเราพี่ตี๋ก็เลยบอกว่างั้นเออขอ ขอลาออกก็แล้วกัน <laughs> เป็นยังไงคะความความตัดสินใจของพี่ตี๋นะคะพี่ตี๋บอกว่าพี่ตี๋ลาออกก็แล้วกันเนาะพี่ตี๋ จะย้ายไปอยู่เกาะช้างพี่ตี๋จะไปเกาะช้างเลยนะคะพี่ตี๋จะไปเกาะช้างเนี่ย ก็ พี่ตี๋จะไปเกาะช้าง คือตัดสินใจไปอยู่เกาะช้างเลยนะคะ คือพี่ตี๋เป็นคนตัดสินใจแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะคือแบบก็ไม่เป็นไรนะคะ อะไรจะเกิดก็ค่อยๆคิดอะ เป็นคนตัดสินใจ ไม่รู้ว่า คิดคิดสั้นไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ จากสิ่งที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือว่าก็ไม่เป็นไรอะไรจะเกิดก็ค่อยๆคิดค่อยๆค่อยๆตรึกตรองดูแบบเนี้ยคือตอนนั้นพี่ตี๋ก็คุยกับเพื่อนนะคะว่าเออเนี่ยเขาชวนไปอยู่ด้วยเขาชวนไปเที่ยวเขาชวนไปที่เกาะช้างอะไรเงี้ยเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่า อุ้ยเธออายุปานปานนี้แล้วอายุปูนนี้แล้วนะคะคิดอะไรมาก เออมันก็จริงของเพื่อนที่เขาบอกคือพี่ตี๋ตอนนั้นอะพี่ตี๋อายุสี่สิบนะคะตอนนั้นพี่ตี๋อายุสี่สิบแล้วเขาก็ชวนไปอยู่ด้วยพี่ตี๋ก็มาคิดว่าทำไมฝรั่งคนเนี้ยเขาแบบ คิดแบบ ปุ๊บปั๊บเลยอะคือแบบไม่มีการยืดเยื้อไม่ต้องแบบรอคบกันไม่ต้องแบบคือแบบเธอจะไปอยู่ด้วยไหมอ่ะว่ามาเนี่ยไปก็ไปไม่ไปก็ แล้วแต่เนี่ย เออพี่ตี๋ก็รู้สึกว่าฝรั่งส่วนใหญ่อะเขา ตรงๆอะตรงไปตรงมานะคะ ไปไหม ไปโอเคไปไม่ไปก็ ทีนี้พี่ตี๋ก็เพื่อนเพื่อนก็บอกมาแบบนี้ว่าอุ้ยเธอเขาอายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้นคือแฟนพี่ตี๋เขาก็อายุหกสิบ หกสิบห้าเนาะคือแบบเกษียณน่ะ คนปูนนี้ก็คงไม่ต้องแบบยืดเยื้อลีลาอะไรมั้งเงี้ยนะคะอ่ะพี่ตี๋ก็สี่สิบเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าพวก พวกเรานะคะ <laughs> พวกเราปูนนี้แล้วอะไรเงี้ยคือเพื่อนคนนี้เขาก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะเคยสอนหนังสือด้วยกันเนี่ย ไปเลยนะคะไปเลยเป็นไงเป็นกันเงี้ยอ่ะเป็นไงเป็นกัน ถ้าเกิดว่า ไม่ไหวก็กลับมานะคะ ผู้จัดการพี่ตี๋เขาก็เหมือนกันเขาบอกว่าพี่ตี๋ถ้ามีอะไรที่แบบเออ ไม่ไหวหรือเจอปัญหาอะไรก็กลับมานะอ่ะอุ้ยเลิศอะนะคะที่ทำงานผู้จัดการเลิศมากค่ะพี่ตี๋ก็ซาบซึ้งใจนะคะแล้วก็ เก็บเสื้อผ้าหนีตามผู้ชายไปเลยนะคะแล้วก็บอกคุณแม่นะคะว่าเออเนี่ยคุณแม่จะย้ายไปอยู่เกาะช้างนะจะไปทำงานที่เกาะช้างนั่นว่าไปนะคะก็ความจริงก็คือหนีตามผู้ชายนะคะแต่ตอนนี้แม่คุณคุณแม่ก็รู้แล้วนะคะว่าหนีตามผู้ชายไปนะคะเธอไม่ต้องเอางานมาบังหน้าฉันหรอกฉันรู้เธอดีนะคะคุณแม่คุณแม่คิดในใจนะคะ แล้วพี่ตี๋ก็ไปอยู่กับเขานะคะที่เกาะช้างค่ะ คือ มันก็เป็นการตัดสินใจที่แบบบางครั้งในช่วงนั้นน่ะช่วงแรกก็มีความรู้สึกว่า เราคิดผิดไหมอ่ะที่เราไปอยู่อ่ะเพราะว่า เดิมทีชีวิตก่อนที่จะเจอแฟนอ่ะ เราก็ใช้ชีวิตอิสระเสรีเหนืออื่นใดนะคะตามสาวโสดเนี่ยชีวิตสาวโสดไปเที่ยวไป ไปนั่นไปนี่กับเพื่อนๆเฮฮาสนุกสนานปาร์ตี้ มีความสุขนะคะอิสระเสรีอยู่ที่เชียงใหม่ไปไหนใครก็เจอเพื่อนเจอฝูงอย่างเงี้ยทีนี้พอไปอยู่เกาะช้างมันก็มีความรู้สึกแบบอุยตายละ ทุ่มนึงแล้วอะ หลับกันหมดแล้วเหรออะไรเงี้ยทำไมเงียบจังมืดจังนะคะคือไปอยู่เกาะช้างมันเป็นเกาะแล้วก็อยู่ท้ายเกาะด้วยนะคะ เว้ยแต่ เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะอันนี้ก็คือ การตัดสินใจของพี่ตี๋ที่พอเจอแฟนแล้วแฟนก็ชวนแล้วก็หนีตามผู้ชายมานะคะแล้วก็อ้างกับแม่ว่าจะย้ายไปทำงานอยู่ที่เกาะช้างนะคะ เอาละค่ะอันนี้คือประสบการณ์ในการเจอแฟนฝรั่งนะคะถ้าเกิดว่าท่านใด กำลังเข้ามาอยู่ในวัฏจักรหรือวงจรชีวิตของสายฝอนะคะก็ลอง เอ่อฟังไว้เป็น ประสบการณ์นะคะ แต่ ยังไงก็แล้วแต่เวลาเราเจอใครก็ต้องศึกษาให้ดีค่ะเพราะว่าถ้าเรา ตัดสินใจดีก็ดีไปนะคะถ้าเกิดว่าตัดสินใจ ผิดพลาด คือ อืมจะบอกว่าไม่เป็นไรก็กระไรอยู่นะคะคือ อะไรจะเกิดอ่ะเราก็ต้องพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ท่านใดอยากรู้อะไรสนใจอะไรนะคะก็ ทักมาคุยมานะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย <laughs> มาไป